เหตุเกิดจากการที่นักแสดงทุกคนเป็นคนที่ตลกมาก คือมีคนเคยถามภูนะว่าในกองเนี่ยใครแสบสุดนึกออกปะคนชอบถามว่าเนี่ยในกองอ่ะแฟนเขาอยากรู้ไงว่าใครแสบสุด ทุกคนเหมือนว่าแบบถูก cast คนที่แบบมี energy ล้นๆมารวมกันอ่ะพออยู่ในกองก็คือแบบ ปวดหัวมาก อย่างคนเนี้ยคนนี้ขอเมาส์เลย ถ้าหาตัวไม่เจอต้องไปเจอที่
และสวัสดีค่ะ วันนี้ Kazz Magazine อยู่กับนักแสดงจากซีรีส์รักรสนมจืดนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมภูภูรินทร์นะครับ รับบทเป็นพระเอกครับ
สวัสดีครับนินกวิทครับรับบทเป็นนมจืดครับ
สวัสดีครับพอลครับรับบทเป็นศัตรูพ่ายครับ
สวัสดีครับนิวตันครับรับบทเป็นพระรองครับ
ครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องรักรสนมจืดเนาะก็จะเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องผ่านตัวละครที่ชื่อว่านมจืดครับซึ่งเขาจะเป็นเด็กที่มีความเนิร์ดมากและชีวิตก็จะมีความเรียบง่ายอยู่ในกรอบเนาะเพราะว่าเป็นคนที่คุณแม่ห่วงมากแต่ว่าต้องมาเจอกับ ตัวละครอีกคนหนึ่งก็คือพระเอกนั่นเองซึ่งเขาจะมีความเซอร์มากเรียนคณะศิลปกรรม ด้วยความที่สองคนนะครับเขาต่างกันมากๆ character คือต่างกันสุดขั้วเลยคนหนึ่งเซอร์ดิบเถื่อนอีกคนหนึ่งคือเนิร์ดสุดๆก็แบบต้องมาดูว่าคนสองคนเขาจะมารักกันได้ยังไงครับ สำหรับภูนะครับการแสดงที่ค่อนข้าง challenge เนาะอย่างแรกก็คือการต้องติดหนวดแล้วก็ใส่วิก ถ้าใครได้ดู ไปแล้วก็จะเห็นแล้วว่าตัวละครพระเอกเขาจะต้องไว้หนวดแล้วก็ ใส่วิกที่ค่อนข้างยาวมากซึ่งการถ่ายทำก็จะวุ่นวายนิดนึงใช่ไหมเพราะว่า อย่างเช่นบางซีนอาจจะต้องแบบกลับไปอีกลุคนึงหรือกลับมาลุคติดหนวดอะไรเงี้ยทำให้เราต้องใช้เวลาที่มากกว่าคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็การเข้าถึง character ก็จะต้องแบบมีความดิบมีความเถื่อนหน่อย การพูดก็ต้องแบบเป็นคำหยาบซะเกิน 50% อะไรอย่างเงี้ย
ของผมจะ เป็นเรื่องของความยากตัวละครก็คือ ตัวละครนะครับจะเหมือนมีความที่ธรรมดาไม่มีอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วมันมี detail ที่เราต้องเก็บแล้วก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับตัวละครเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นการเล่าผ่านตัวละครของผมที่ชื่อว่านมจืดเหมือนกับว่า ด้วยความที่นมจืดจะมีความเขาเรียกว่าไงอะ มี
ซื่อๆใสๆ
ซื่อๆใสๆแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอาจจะ ดูติ๊งต๊องนิดหน่อยแต่ก็แบบ ลึกๆแล้วเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความคิดแต่ว่าเขาจะแค่คิดไม่เหมือนคนอื่นครับแล้วก็การใช้ชีวิตของเขาก็จะดูจะเข้าได้กับคนยากนิดหนึ่งครับก็เลยทำให้แบบเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับแล้วก็มีความท้าทายประมาณนี้ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ พวกพี่ๆครับว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยได้ รู้จักกันมาก่อนใช่ใช่
พูดซะแบบรู้สึกแย่เลยอะ
ครับ เฮ้ยไม่ก็ คือจะบอกว่าก่อนนี้แล้วคือผมได้ cast มาแล้วก็ได้เข้ามาเจอพี่ๆเออ
ไม่ก็คือจริงๆโปรเจกต์นี้มันมีมาสักพักแล้ว
ใช่
นะครับแล้วพอดีพวกเรารู้จักอย่างนิวตันภูกับน้องนีเนี่ยรู้จักกันมาเป็นปีละใช่แล้วพอดีน้องพอลเนี่ยจะเข้ามาหลังสุดนั่นเองก็
อ่า อือฮึ
ใช่
เลยอาจจะแบบ เข้ามาก่อนถ่ายไม่นานเองเนาะ
เข้ามาแบบ
ก็เลยต้องใช้เวลาในการที่จะรู้จักกัน
ใช่ครับ
พอสมควรอะไรเงี้ยครับ
ความห่วงเพื่อนเป็นห่วงเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นคนที่ปากร้ายหน่อยก็ได้นิดนึงอ่ะ
<laughs>
เออแล้วก็ปากไม่ตรงกับใจครับใช่นิดนึง เลยทำให้แบบ มันอาจจะตรงกับตัวละครเลยไม่ยากครับสำหรับตัวละครนี้
ของผมสิ่งที่ยากเลยก็คือความใหม่ คือผมเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างใหม่ มากๆในการแบบว่ามาแสดงซีรีส์อะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ทำแบบ พวกแนวอื่นพวกรีวิวหรือว่าพวกแบบบล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งพอเรามาทำในส่วนของงานหน้ากล้องที่เป็นซีรีส์อะมันก็เป็นแบบอีก way นึงเลยที่ต้องแบบจำบทหรือว่าเล่นเป็นคนอื่นซึ่งเราต้องสวมบทบาทเป็นคนอื่นเป็นอะไรที่แบบยากมากครับเพราะ ก็ใหม่มากเหมือนกัน
อืม
จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องแรกของเราทุกคนนะ
ใช่ๆๆ
ครับ
เป็นอะไรใหม่ๆของทุกคน
ต้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ นมจืดตอบก่อนเลย ให้น้องนมก่อนเลยอะ
เหรอ
เออ
เราชื่อนมจืดแล้วก็ตอบก่อนเลยว่ารสชาตินมของน้องนมจืดเนี่ยเป็นอะไร
อืม จริงๆแล้วมันก็เป็นรสชาตินมจืดนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นนมจืดที่โดนเติมน้ำหวานเข้ามาเลยกลายเป็นนมชมพูครับ
เออ <laughs>
เจอน้ำแดง
ใช่ครับ
อ่า
ออกมาเป็นนมที่แบบมีความมีรสชาติหวานปนแบบความมัน
ของผมเหมือนนมกล้วยแล้วกันครับเออเหมือนนมกล้วยครับเพราะว่านมกล้วยเนี่ยเป็นนมที่อร่อย หอมหวานน่ารักเหมือนกับน้องนมจืดอย่างเงี้ยครับผมเออ
เป็นนมช็อกโกแลตแล้วกันครับ
อืม
อืม
เพราะว่า
อาจจะขมหน่อยแต่อร่อยแน่นอนครับผมเออ
เออ
ช็อกมิ้นท์ครับ
อ่าช็อกมิ้นท์
เป็นนมช็อกมิ้นท์แน่นอนครับเพราะว่า อาจจะเป็นรสชาติที่แปลก
เย็น
เย็นๆไงสดชื่นสดชื่นบางคนอาจจะ bias ตั้งแต่แรกว่าแบบเหมือนยาสีฟันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเอ้ยคิดเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อร่อยจะตาย
แต่เห็นไหมล่ะ
ใช่ไหมครับชอบชอบเหมือนกัน
ถ้าใครได้ลองแล้วมันก็แบบเสพติดละมัน
ถูก
เริ่มติดใจละ
จะมีความเย็นความหวานความสดชื่น
ใช่มีหลายรสชาติ
คือ ต้องพูดเลยนะว่าจริงๆซีรีส์เนี่ยนะเป็นซีรีส์ที่ feel good มากเป็นซีรีส์ตลก ง่ายๆก็คือดูแล้วมีความสุขแน่นอน
อืม
ซึ่ง เหตุเกิดจากการที่นักแสดงทุกคนเป็นคนที่ตลกมาก คือมีคนเคยถามภูนะว่าในกองเนี่ยใครแสบสุดนึกออกปะคนชอบถามว่าเนี่ยในกองอ่ะแฟนเขาอยากรู้นะว่าใครแสบสุดกองนี้คือแสบทุกคนจริงๆทุกคนเหมือนว่าแบบถูก cast คนที่แบบมี energy ล้นๆมารวมกันอ่ะพออยู่ในกองก็คือแบบ ปวดหัวมากอย่างคนนี้ขอเมาส์เลยถ้าหาตัวไม่เจอต้องไปเจอที่
กองสวัสดิการ
กองสวัสดิ์ เพราะว่าไปหาของกิน
สายกิน
สายกิน
เออ
แล้วไม่ชอบกินข้าว ชอบกินขนม
น้ำอัดลม
น้ำอัดลม คือกินเก่งมากเด็กกำลังโตครับ เราเข้าใจเด็กกำลังโตเลย
แล้วแสบกับทุกคนนี่ใครสายนอน มีสายกินแล้วมีสายนอน
อ๋อ
จริงๆนี่ก็นอนนะ
ผมนอนทุกที่ครับ ว่างเป็นนอนขยับเป็น ถ่ายทำ
แบบใหม่
เพราะว่าเราต้องชาร์จแบตไงครับแบบสมองเรามันจำบทเยอะแล้วเราต้องไป พักสมองแป๊บนึง
ก็เลยต้องหลับเป็น นอนขยับเป็น
ถ่ายทำ
แล้วใครเป็นสายแบบว่าขี้แกล้ง
ไม่ได้อยู่ในนี้
เป็นตัวนำแบบ
ไม่ได้อยู่ในนี้นะ
เมา
ให้คุณนิวตันเมาด้วยคุณนิวตันเมาด้วย
อักษรย่อฟอฟงครับ
ฟอฟงอันนี้มาเป็นชื่ออะไรนะ
ย่อแล้ว
เอาย่อแล้ว
ฟอฟงบวร
โอเคเหลือนามสกุลละ
คงแนวดี
อันนี้คือแกนนำ
แกนนำเลยในการแบบ คือถ้าเกิดเรียกได้ว่าในโทรศัพท์ มีรูปตัวเอง 30% ที่เหลือคือรูปเพื่อนล้วนๆจะเป็นในลักษณะของการนอนการกินข้าวการอ้าปากการตาเหลือก
ไม่ใช่รูปที่ดีด้วย แย่ละต้องไปเช็คละ ต้องไปเช็คละ
อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยครับ เขาจะเป็น
น่ากลัวละ
ถูก ไปขอรูปเขาได้เลยหมายถึงว่าวันนี้ต้อง birthday ใคร ขอรูปได้เลยมีครบทุกคน
ผมอ่ะ อยากลองติดหนวดไว้ผมยาวดู
โอ้โห ได้สิได้เลย
ไม่ผมแค่อยากเป็นแบบเหมือนพระเอกจีนอะไรเงี้ยอยากเข้าใจมุมของตัวละครที่เป็นฝั่งพระเอกครับว่ามีแนวคิดยังไงทำไมถึงเข้าหาตัวละครที่ชื่อนมจืดแบบนั้นทำไมต้องแบบเป็นคนหำหามชอบแกล้งอะไรอย่างงี้ครับ
ลองไหม
หรอลองได้เหรอครับ
ลองสักหนึ่งประโยคอ่ะ
ยืนไหม เข้ามา
ตอนเล่นไม่ได้เล่นแบบนี้นะพระเอกอ่ะ
พระเอกเป็นลูก
ไม่ได้มีแบบ เข้ามา
พระเอกเป็นลูกครึ่งเหรอ
ไม่มีนะ พยายามนึกอยู่ว่าเอ๊ะเราพูดแบบนั้นจริงๆเหรอวะตอนที่เราทำไม่ต้องอ้างอิงก่อนว่าซีนนั้นจริงๆแล้วอ่ะจะเป็นการที่พระเอกอ่ะเพิ่งเรียนเสร็จแล้วเหนื่อยๆมาแล้วก็จะพยายามชวนให้นมจืดเข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ มึงยืนหน้าเอ๋อทำไมวะ เข้ามา
เขาเล่นจริงๆนะ
ไม่ใช่ เข้ามา
ไม่ก็คุณพงษ์เขาชอบพูดอย่างเงี้ยผมก็เลยจำเข้ามา
อ๋อ
ก็เป็นฟงไงก็ไม่ผิด
สงสัยผิดแล้ว
ขออีกทีได้ไหมเข้ามายังไงนะ
เข้ามา
แล้วเราไปจำของพี่พงษ์ไง
เออไปรับ
เขาเล่นถึง
ของตัวจี๊ดซะด้วย
อยากลองเป็นนมจืดด้วยครับ อืม
อืม
อยาก อยากเรียกว่า พระเอก ลองให้นมจืดลองเพลง
แป๊บนึงนะครับ พระเอก ใช่ไหม
ใช่
ใช่
หวานมาก
ใช่ครับ
จะดีเหรอครับอุ้ย
นี่แม่ก็เปลี่ยนไปเรียกพระรองแต่ว่าเป็นนมจืด
โอเค โอเค พลองไม่ได้ได้ปะ
ได้
<laughs>
พลอง
ได้อยู่ เขาโครงเขาโครง
ได้ได้ได้ ได้ดีกว่าดีกว่าโคมา
ใครยี
อ๋อ
ผมอยากเล่นเป็นตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่าสมชาติ
อ่า
ในเรื่องสมชาตินี้จะเป็นตัวจี๊ดจี๊ดโจ๊กโจ๊กครับ
ตัวโจ๊ก
เพราะเขาจะมีความแบบว่า ในบางฉากที่เรารู้สึกเครียดมากๆอ่ะสมชาติทำให้มันตลกขึ้นมาได้ จริงๆบอกไว้ก่อนว่าสมชาติเนี่ยบทมีแค่1บรรทัด แต่เล่นไป4บรรทัด
อืม
improvise ล้วนๆก็คือแบบตลกโดย
ล้วน
nature อยู่แล้วก็คืออยากเล่นเป็นแบบสมชาติครับเพราะว่า อยากลองตลกดูบ้างเพราะปกติไม่ตลก
ๆของภูเหรอจริงๆภูอยากเล่นเป็นตัวละครตัวหนึ่ง ของคุณฟอฟงนั่นแหละครับคุณฟงบวรครับคืออย่างที่บอกไปนะว่าจริงๆน้องฟงเป็นคนที่กวนมากเป็นคนกวนๆเป็นคนขี้แกล้งอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าบทที่เขารับในเรื่องเนี้ยครับคือจริงๆฟงเล่นซีรีส์มาหลายเรื่องแล้วแต่บทที่เขาจะได้รับจะเป็นตัวแบบโจ๊กๆตัวขำๆมากๆมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าพอมาเล่นในเรื่องรักรสนมจืดเนี่ยเขาได้พลิกบทบาท กลายไปเล่นเป็นรุ่นพี่ของคณะศิลปกรรมแล้วออกมาแต่ซีนเนี่ยคือเหมือนคนอาบน้ำประมาณ20รอบ แล้วก็หล่อมากออกมาแต่ละซีนคือหล่อแบบ ผมแบบนึกว่าไม่ใช่ตัวจริง ถ้าเปรียบเทียบตัวผมเป็นนมรสอะไรใช่ไหมครับขอเลือกเป็น นมรส หม่าล่า ครับเรานมแบบเผ็ดเลย มันอาจจะอร่อยก็ได้ไงแต่ที่แน่ๆคือมันแซ่บ เออ
ผมว่าผมเป็นนมรส วานิลาครับ
อืม
เพราะว่า อร่อยในแบบกลมกล่อมปกติ ครับ
อืม เข้าใจมีกลิ่นหอมว่างั้น
ใช่ครับ Yeah
ยา
ใช่พี่
<laughs>
คิดว่าเป็นนมรสคาราเมลครับ
เฮ้ย
ผมชอบกินอืม
อุ้ยสั้นจังเลย
อ๋อ
เฮ้ย
โอเค
ไม่
เยี่ยมมาก
มัน <clears throat> มันหอมมันหวาน เหมือนผมเลย
อืม
น่ารัก
ครับผมสำหรับผมก็อาจจะเป็นนมโรงเรียนครับ เป็นนมที่เด็กๆทุกคนต้องเคยทานครับผมแล้วก็
อืม
รับรองว่าทานแล้วเด็กทุกคนติดใจบางคนเอากลับบ้านด้วยนะ ถ้าหลักๆเป็นเบสรสช็อกโกแลตแล้วกัน จะเป็นรสที่แบบว่าเด็กผู้ชายก็ชอบทานเด็กผู้หญิงก็ชอบทานผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กก็ทานดี
นมไม่จืด
น่าเห็นปะ คิดไปแล้ว คิดไปเหมือนกันเลยตรงนี้
อยู่ในหัวไว้แล้ว
คิดไปแล้วเออ
นมไม่จืดครับ
เออ
คิดมาอีก
ไปพี่นิวตันต่อเลย
นมข้นแล้ว
เอ้
เฮ้ยมันเริ่มแบบว่ามีความแบบเข้มข้นทุก
ย
อ่า
EP ครับ EP หน้านี้เริ่มแบบน้ำตาลเริ่มเคี่ยวละ
เออ
ข้างในเริ่มแบบมีความข้นๆละหวานขึ้นแล้วครับต้องรอดู
จืดจริงเหรอเฮ้ย
เออ
ทำไมถึงจืดจริงเหรอเพราะว่าอะไร
เอ้า
ต่อไปมันจะเป็นไงมันจะมี
อ่ามันจะอาจจะหวานขึ้นเอ้ยอาจจะแซ่บขึ้น
อืม อืม
อาจจะมันขึ้น
เออเออ
ก็ลองรอดู
ใช่
ครับก็ต้องบอกว่า ครบทุกรสครับ
เออ
คนทุกรสเพราะว่าทุกคนจะได้สัมผัสถึงความเข้มข้น
ใช่
ความหวาน
ก็คือครับ เอาจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่พวกเราสี่คน
ถูกต้องครับ
เออ
แต่มีอีกคู่หนึ่งก็คือพี่นุ่นกับน้องแพรวาใช่
แพรวาใช่ แสดงเป็นบิวตี้กับหญิงแย้มนั่นเอง
อันนั้นก็จะเป็นเหมือนอาจจะเป็นนมรสเปรี้ยว
ใช่มีความแซ่บ แบบเป็นสาวแซ่บสาวเปรี้ยวอะไรอย่าง
ตาม
ใช่
นี้
สไตล์ความรักผู้หญิง
ใช
แบบนี้ครั่บเป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็จะได้เห็นหลายมุมมองจริงๆในเรื่องนี้
ความกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้แบบน่ารักน่ารักตามฉบับของนุ่นแพรวาเขาเลย
ใช่ครับ
ครับ
ครับก็พวกเรานะครับอยากจะฝากซีรีส์ด้วยเนาะกับเรื่องรักรสนมจืดนะครับหรือว่า Flirt Milk The Series นะครับซีรีส์ที่จะมามอบความสุขให้กับทุกคนนะครับกูเชื่อว่าถ้าใครได้ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วจะได้รอยยิ้มกลับไปแน่นอนครับสามารถติดตามเลยนะครับทางช่องอมรินทร์ทีวีนะครับช่อง 34 เวลา 4:45 ครับ
ครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังผ่านช่อง YouTube ของ Star Hunter Entertainment ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับ
ก็สามารถรับชมเวอร์ชัน uncut แบบดุเด็ดเผ็ดมันจะเป็น
อืม
นมรสหม่าล่าแบบที่ตามคุณภูรินบอกหรือเปล่า
อ่า ใช่ครับ
ก็ต้องไปรอดูได้ที่ iQIYI เวลากี่โมงครับ
5 ทุ่มครึ่งครับผม
ใช่
สามารถรับชมได้ครับ
ใช่ครับ
นอกจากนี้ก็ยังสามารถติดตามทุกช่องทางของพวกเรา
ใช่ครับ
ได้ในของ Star Hunter Entertainment ครับฝากด้วยนะครับ
พวกเราก็เสิร์ฟคอนเทนต์กันแบบฉ่ำๆให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ enjoy นะครับ ยังไงก็ฝากมาดูซีรีส์ของพวกเรากันเยอะๆนะครับ
และนี่คือนักแสดงรักรสจืดค่ะ
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ